กำกัดกำกัดปนาปาด เนี่ยครับแค่นี้พอ เอาแล้ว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 ครับโอ้ยเอาเร็วตัดหน้านะหนุ่ยอุ้ยอุ้ยเบ็ดเบ็ดจะตกน้ำ อุ้ยเอาละตัวนี้ใหญ่ละ โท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 หนุ่ยเอ้ยตัวนี้ ใส่โล่ เอ๊ะ วนปรากฏเลยนี่ปรากฏนี่ อุ้ยพี่น้องเอ้ย ตัวยังไงครับ เนี่ยครับ ทีเด็ดหมายคลอง เอาเลยเอาเลยเอาเลยทีเด็ดทีเด็ดหมายคลอง เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วอุ้ยอุ้ยใหญ่เลย เข้ามือมาแล้วยุ่งเลยนะ โอบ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 โอ้ย เอาเลยเอาเลยโอ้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 ยไปตกน้ำ อุ้ยนุ้ย แต่ละตัวนี้ใส่งามๆเลยนะครับเนาะ นี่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  <laughs> หุ่นกำแน่นๆ
วิดีโอที่ท่านจะได้รับชมต่อไปนี้อาจมีเนื้อหาที่หยาบคายและทะลึ่ง เด็กและเยาวชนที่เข้ามาดูควรมีผู้ปกครองร่วมแนะนำในการรับชมและร่วมฮาไปด้วยกัน การดื่มสุราทำให้เมาและขาดสติควรใช้วิจารณญาณในการรับชม
ครับผมสวัสดีครับพี่น้องครับ พาพี่น้องมาตกปลาโกดกันแต่ว่ามันหนาฝายนะครับเนาะ ที่ทำสองจออยู่นี่ก็คือว่าผมตกไปเรียบร้อยแล้วนะครับลองเทสบ้างแล้วนะครับแล้วก็น้าหนุ่ยกับนางยาน มีไซโบด้วยนะครับไซงามด้วยนะครับ เป็นคลอง อ่าเขาเรียกว่าคลองอะไรผมจำไม่ได้แม่ห่างหรือเปล่า คลองแม่ห่างนะ น้ำแม่สะกึนอะไรประมาณเนี้ยนะครับอยู่อำเภอเวียงเชียงรุ้งนะครับ อยู่บ้านดงประสักนะครับ จังหวัดเชียงรายนะครับผม อ่ะ เดี๋ยวมาลองแบบคลองดูนะครับโอ้ถ้ามีเรือนี่ เหมาะเลย ขั้นมีเรือนี่ไปตามคลองนี้ได้เลยนะครับเนาะเนี่ยครับ อ่าโอเคครับเดี๋ยวพาพี่น้องลงไปเบิ่งผลงานที่ผมตกเมื่อกี้นี้นะครับประมาณสามไม้ได้ขึ้นว่าสามโตเลย นะครับไซส์โบโบก็มีขนาดนี้นะครับเนาะ ไป อ่อยเรียบร้อยเป็นโครงไก่กับเลือดหมูนะครับมาดูผลงานกันดูว่า จะเป็นยังไงเวลาเปิดคลิปแล้วมันจะกินหรือเปล่า <laughs> ย่านอย่างเดียวนะเวลาเปิดคลิปเราลงไปตกท้ายถ้ำมันไม่กินนะครับเนาะไปเป็นไรก็ลองเบิ่งครับพี่น้องครับถ้ามันมีหมายนี่ก็เดี๋ยวหาไม้ไม้ไปเรื่อยๆตามคลองนี่แหละครับพี่น้องครับไป เนี่ยครับ ได้มาสามสี่ตัวนะ ไอตัวนี้ตัวใหญ่ เนี่ย กำกัดกำกัดปนาปาด เอาเบิ่งครับมันจะขึ้นเรื่อยๆบ่นะครับเนาะลองเบิ่งครับพี่น้องครับ ขวางลงหนาถุงอ้อยเลยนะครับเนาะ เนี่ยครับแค่นี้พอ เดี๋ยวรอชมผลงานครับ เอาแล้ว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 ครับโอ้ยเอาแล้วตัดหน้าน้าหนุ่ย ตัดหน้าน้าหนุ่ยเลย เป็นไง <laughs> โอ้ยใส่อย่างโบ้ใส่อย่างโบ้โอ้โห นี่นี่นี่ โอ้ยใส่อย่างเงี้ยครับใส่อย่างโบ้เลยอุ้ย แบบนี้มีผลงานแน่นอนครับผมลุยต่อลุยต่ออย่างเงี้ยครับผมเหยื่อห้าวยอกนะครับ ใช้ตะขอเดียวนะครับคันนี้เป็นคันห้าฟุตหกนะครับเวทหกขีดสิบสอง นะครับ ใช้ตะกั่วแค่สิบห้ากรัมนะครับไม่ไม่ใหญ่มากนะครับอาจจะเพิ่มเป็นยี่สิบกรัมถ้ามันไหล นะ สายในรอกเนี่ยยี่สิบปอนด์สายหน้าสิบแปดปอนด์ เนาะเพื่อเจอของไงครับพี่น้องครับ อ่ะโอเคไปยาวๆลุยต่อ ไปต่อ ที่ไหลเข้าข้าง อืมไหลเข้าข้าง ไหลเข้าข้างหมดอะ น้ำก็ค่อนข้างเชี่ยวอยู่ ดูต่อดูต่อสังเกตปลายคันครับ <laughs> ย่อนลงทีเดียวกันครับจุดเดียวกันครับว่านั่นหน่วย ให้กินก้อนครับเมื่อกี้นี้ นะ มาเรื่อยๆบ่ นี่นั่นหน่วยเอาแล้วอุ้ยงามงาม โอ้โหอย่างงาม <laughs> มองยู่กับลำบากนะครับพี่น้องครับโอ้มาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้นั่นหน่วยโชว์หน่อย โอ้โหดีไซส์อย่างนี้เลย โอ้โหแจ๋วแจ๋วแจ๋วลุยต่อลุยต่อ อุ้ยอุ้ยเบ็ดเบ็ดจะตกน้ำ อุ้ย เอาละตัวนี้ ใหญ่ละ ใหญ่ละครับใหญ่ละครับ โอ้โห โอ้ย โดโด ดึงไม่มาเฮ้ย โอ้ยอย่าหลุดเด้ออย่าหลุดเด้อ ไงครับตัวนี้ไงครับ อือหือ มันลากออกไปพอนะครับเมื่อกี้เปิดกล้องมาทันเลยครับ เผลอครับ อือหือ มาแล้วครับนี่ โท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 หนุ่ยเอ้ย ตัวนี้ ใส่โล่ เอ๊ะ วนปรากฏเลยนี่ปรากฏนี่ <laughs> คุณนะ อุ้ย อุ้ยนะครับเดี๋ยวครับผมเอาขึ้นก่อนนะครับเด้อโอ้ยพี่น้องเอ้ย ตัวยังไงครับ เนี่ยครับ ทีเด็ดหมายคลอง อือโทฟี่เลยตัวนี้ มอนสิเจ็ดแปดขีดหมดแล้วครับตัวนี้ ป๊อดโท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 มันใหญ่ครับใหญ่เนี่ยเลย รุ่นแบบนี้แหละครับ ที่ต้องการใส่แบบนี้แหละครับ ที่ตามหา นะครับเนาะโอ้ยพี่น้องเอ้ยพูดนะ เดี๋ยวเบิ้งแบบ ตั้งแต่หัวจดหางนะครับเนาะโอ้น่ะ นี่ครับนี่นี่พี่น้องเอ้ย นี่ครับมองหน่อยๆด้วยครับเนี่ย วันนี้ก็ขอบคุณเสื้อจากธรรมนูญออนทัวร์ด้วยนะครับ ยังไงก็ติดตามธรรมนูญออนทัวร์ได้นะครับใน Facebook ใน YouTube มีหมดนะครับขอบคุณมากๆนะครับน้องชายส่งมาให้หมานเสือหมานย้อนเสือคือหมานย้อนเหยื่อพวกนี้ <laughs> ทั้งสองอย่างที่บอก เอาตัวใหญ่น้ำฝากครับผม ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับเหยื่อห้าวยอกครับผมตัวใหญ่โบโบอย่างนี้จัดการได้อยู่ชัวร์ไปย่างไปเลยครับเพื่อเจออีกครับพี่น้องครับ หกโมงแล้วเหรอ จะหกโมงแล้วโอ้โหหายเลยครับพี่น้องครับตอนนี้ กินตัวใหญ่ตัวเมื่อกี้นี่หายไปเลยนะครับ สงสัยเป็นจ่าฝูงมันครับ <laughs> ไปเดี๋ยวไป ว่างไม้ครับไปหลุมไม้ ครับเนาะไปย่างไปเรื่อยๆครับ อืมไอ้นี่เป็นหัวโค้งนะครับเนาะ นี่ครับน้ำมันไหลจากข้างบนมานี่ ตรงนี้เป็นหัวโค้งพอดี เข้าย่อนเหยื่อลงข้างหน้าเนี่ยครับแล้วก็เหยื่อออยอยู่ข้างหน้าเลยนะครับเนาะ อู้เหมาะครับไม้นี่ มีตัวบงกับบงหูนะครับเนาะไปลองดูลองดู ไปเหยื่อแรก แดกเลย มา เอาแล้ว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 ตอดเฮ้ยตอดเฮ้ย ตอดนี่ตอด ยวบเลย ยวบไปเลย ยวบไปเลย เอาเลยได้แล้วได้แล้วน่าจะติดแล้วน่าจะติดแล้วเอาละ เอาละ ตัวเล็กไปก่อน สอยตัวเล็กไปก่อน ก็บเล็กทีเดียวครับงามอยู่ครับพี่น้องครับ เอาเลยเอาเลยเอาเลย เอาแล้ว หมาอีกตัว หมาอีกตัว ไอตัวไม่ค่อยใหญ่ตัวหมกงามเนี่ย พอดีครับพี่น้องครับ พองามครับตัวนี้ เอาเลยเฮ้ยเอาเลยเฮ้ยลุงเฮ้ย เอาเลยเฮ้ย โบมาแล้วไอ้โบมาแล้ว โบมาแล้ว นี่ไง มีเล็กก็ต้องมีใหญ่ เฮ้ย นี่ครับพี่น้องครับ ที่เด็ดที่เด็ดหมายคลอง เนาะ นั่งเล่นกันไปเรื่อยๆครับพี่น้องครับสอยกันไปเรื่อยๆนะครับเนาะใส่แบบงามเลยครับ ก็มีคละไซกันไปเรื่อยนะครับ ใส่หน่อยแน่ใหญ่แน่ มันก็ได้รุ่นครับเพราะว่ามันเป็นสายแม่น้ำใหญ่นะครับเนาะมีตัวน้อยก็ต้องมีตัวใหญ่นะครับนี่นี่อีโบอีโบ ห้าวยอกห้าวยอกลุยกันไปเรื่อยๆครับพี่น้องครับ สอยไปสอยไป มีตัวสอยรัวๆไป ห้าวยอกห้าวยอกกินแบบบ่เกรงใจไผ ห้าวยอกครับพี่น้องเอ้ย อืมปลามันมากินเนาะ อืม ปลาเล็กปลาน้อย โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยยวบเฮ้ยยวบเฮ้ย มียวบเฮ้ย อือหือปลากระแหไหนนะ เฮ้ยเฮ้ยเอาเลยเอาเลยหน่อยโอ้โหหลุด นี่ เอาไปทำอะไรอร่อยอ๋อนกคนปูดิ <laughs> เขาบอกมันขิวอ่ะ อืมหนุ่ยเอาเลยเฮ้ยน้องหนุ่ยเอาแล้วโอ้ย มามามารัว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  เนี่ยโอ้ย ปลาอะไรวะ มันอยู่แถวมายาลาบนี่ เอาละโอ้ยเฮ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 ้ยมีตอด ตอดมีตอด
เราไปเอาเขาได้มา
เอาเลยเอ้ยอุ้ย เอาเร็วเฮ้ยเอาเร็วเอาเร็วน้องหนุ่ยเอาแล้วอุ้ยไอโบมาแล้วโอ้โห แจ๋วเลยเอาเร็วขึ้นเร็วขึ้น สุดยอดครับโอ้โหดูดูไซส์แต่ละตัว แจ๋ว
ดีขึ้นไง
เอาเร็วเอาเร็วเอาเร็ว เอาเร็วอุ้ยอุ้ยใหญ่เลย กำลังจะ ถ่ายช็อตต่อไปไหนนะ อือหือ มาอีกตัวครับมาอีกตัว รัวๆเลยงานนี้หนุ่ยเอาไหม อุ้ยดูว่าหนุ่ยเอา
ย้าย
อ่า อืมเสียงกัด จบจบอยู่ข้างนี่ มันขึ้นมานะครับมันขึ้นมาตั้งขอบขอบไปปลาไม่ยลาบนะครับนี่ครับดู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 ไซส์แต่ละตัวเดี๋ยวกำให้ดูเดี๋ยวกำให้ดู เวลากำต้องระวัง เงี่ยง ตะขอเบ็ดด้วย เข้ามือมาแล้วยุ่งเลยนะ โอบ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 โอ้ยแต่ละตัวพี่น้องเอ้ยใส่งามๆเด้อนี่แหละครับที่เด็ดหมายคล้องครับ ไม่เด็ดก็ไม่รู้จะว่าไงเขาหนุ่ยเนาะ หมายอย่างเงี้ย ฮะ เนาะ มันสุดยอดอ่ะ มันเด็ด โอ้ยข้ามานางตกกลางคืนครับพี่น้องครับผมว่านี่ มวนเผลอๆมวนกว่าไอ้หน้าฝายเลยครับแบบนี้ เนี่ยครับ ใช่อย่างนี้ครับ เล็กๆก็มีนะครับแต่ไม่ค่อยกวนส่วนมากกินจะไซส์อย่างนี้เลยนี่ กำกัดกำกัดทั้งเหนือ ทั้งกำเมืองเขาเรียกว่ากำกัด ไปเงาเฮายอก อุ้ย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 หลุด ป๊าดโธ่ โก่งลงน้ำเลย ถังเหยื่อนี่ละ เหยื่ออ่อยนี่ละ เอาเลยเฮ้ยเอาเลยเอาเลยโอ้ยโอ้ย เอาแล้วโอ้โห ดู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  ใส่แต่ละไส้แต่ละตัวนี่ งามๆทั้งนั้นครับผมโอ้โหยาวๆยาวๆครับพี่น้องครับเฮายอกไม่มีผิดหวังครับพี่น้องครับฝากไว้ด้วยครับผมไปยาวๆครับอืมแล้วนุ้ยได้ปรากฏข้างครับปรากฏข้างก็มีเลยครับ <laughs> เออ อันนี้มันมาจากน้ำเล่าครับน้ำลาวนะครับเนี่ยเส้นนี้ มันเป็นน้ำลาว สมทบกันมาเรื่อยๆนะครับ อ่ะ นั่งชิวๆเล่นๆกันไปเรื่อยๆครับพี่น้องครับ ช่วงนี้กำลังมวนกำลังดึงกันเรื่อยๆนะครับเนาะ หายมีหายนะครับนี่กินอีกแล้ว อ่ะโอเคเดี๋ยวเราลุ้นกันไปเรื่อยๆครับพี่น้องครับ เอาแล้ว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 ครับเอาแล้วมาแล้ว มาแล้วครับ มาแล้ว อือหือเล็กใหญ่ได้หมดอือนี่นี่นี่
ไม่ไม่ย้ายว่า
ไม่ใช่เป็นหนองบัวลำพู
จำ บ้านทาง
เอาแล้วอุ้ยอุ้ยอุ้ยไปตกน้ำ อุ้ยนุ้ย เจอไซเบ็ดตกน้ำอีกแล้ว ใหญ่ไหม โอ้ย
โอ้ยอย่างนี้
โอ้ยเข้าท่าเข้าท่าเบ็ดเกือบตกน้ำอ่ะ โอ้โหมันกินมันดึงเลยเว้ย อืมเกือบแล้วเกือบ เกือบได้เสียคันเบ็ดซะแล้ว โอ้ปักไว้แบบนี้ก็อันตรายเหมือนกันเนี่ยครับพี่น้องครับมันต้องใส่สแตนนะครับ เวลามันกินแล้วมันดึงเลยครับยิ่งตัวใหญ่ๆแบบเนี้ยมันมันกินแล้วมันกระชากบวกกับแรงน้ำครับนะครับเนาะ แบบนี้ต้องเอาสแตนครับสแตนเล็กอะครับ ปักแล้วก็เอาคันปักเลยเดี๋ยวเมื่อหน้าเตรียมตัวมาดีๆครับพี่น้องครับจะเอาสแตน มาปักเลยนะครับเนาะ <laughs> เอากำลังมวนครับกับน้าหนุ่ยนั่งกันไปเรื่อยนะครับเนาะว่าอยากมีเวลามาตกกลางคืนเด้เนาะแบบนี้อ่ะโอเคครับไปเรื่อยๆครับพี่น้องครับเฮายอกเฮายอก ไป ยิงไกลดูสิ อ่า ไกลบ้าง ใกล้บ้าง รอดูครับ ไปขั้นครับพี่น้องครับ เบ็ดเกือบตกน้ำ <laughs> แรงบัวของน้ำครับปลากระตูงามครับ ว่าเอาเรือมาลงคือจะเข่าท่าครับพี่น้องเอ้ย แต่ก็ยังว่าแหละครับมัน มันต้องอาศัยไก่นะครับเนาะ อาศัยมันต้องไก่ด้วย เอาแบบนี้แหละครับง่ายๆครับพี่น้องครับ รุ่นๆกันไปนะครับเนาะเบื้องปลายขั้นกันไปรุ่นกันไปครับพี่น้องครับ นั่นนั่นเอาและเฮ้ยเอาและเฮ้ย หน่วยเอาและเฮ้ยเหี้ย อุ้ย วันสำขาคน <laughs> ตัวเนี้ยนะครับรุ่นแขนกิ่วเลยนะครับ โอ้ฮะ ดูดิ เดี๋ยวเออเนี่ยครับพี่น้องครับ โอ้ผมกินแล้วผมกินแล้ว <laughs> โอ้ย โอ้ยครับเดี๋ยวครับพี่น้องครับเดี๋ยวผมวางกล้องก่อนนะครับเนาะ ใส่ดีด้วยนะตัวนี้ กินไก่ ผมขว้างไก่ครับล่องเมืองนะครับเนาะ ไก่ก็กิน อืมนู่นแหละ ขว้างไปประมาณสัก ยี่สิบเมตรพุ่นนะ อือ อือแต่ละตัวพี่น้องเอ้ย งามทั้งนั้นน่ะ อุ้ยเดี๋ยวครับพี่น้องครับ ยิ่งค่ำก็ยิ่งเข้านะครับนี่ รุ่นเนี้ยครับ รุ่นกำกัดนะครับกำแน่นๆนั่นนะ รุ่นกำแน่นๆมือนะนะ เอ้ยพี่น้องเอ้ย ไม่อยากเข้าไปเฮ็ดงานแท้เนาะ แต่ผมก็ต้องเข้าไปเฮ็ดงานครับพี่น้องครับเวลามันมีจำกัดนะครับเนาะ โอ้ สุดยอด ยังไงก็ซอยเข้าไปติดตามใน เอ่อ Facebook ผมนะครับเด้ออยู่ล่างคลิปนะครับ มีช็อตดีๆให้ดูมีเรียวให้ดูนะครับ หรือว่าใน YouTube ก็มีคลิปหลักๆนะครับแล้วก็มีคลิป เอ่อช็อตด้วยนะครับ จะคัดช็อตดีๆงามๆให้ดูกัน นะครับ โอ้โห น้องเอ้ยนี่ นี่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  <laughs> รุ่นกำแน่นๆกำแน่นๆนะพี่นะคุณแล้วเอาย่อเข้าย่อครับพี่น้องครับมีโตเงาๆรั่วๆครับพี่น้องครับ อืมเอาพี่น้องครับ ดูผลงานรวมนะครับ มีแต่ตัวใหญ่ๆพี่น้องเอ้ยตัวน้อยบดกวนเลยครับนี่ ผลงานร่วมกับพุ่นละครับสามโลสี่โลพุ่นละ มันรุ่นใหญ่นะครับเนี่ย พุ่นหามันมันรุ่นน้อยๆนะครับ พุ่นละมีอยู่ครับประมาณสามสี่โลครับ ที่เบิ่งขาวๆอยู่นี่นะครับเนาะ อือหือ เนี่ยครับ หมายแบบเนี้ยครับ อาจจะมัวๆหน่อยนะครับกล้อง มันคำแล้วครับพี่น้องครับ แสงมันก็เริ่มบ่ค่อยมีแล้ว มาประมาณบ่ายสองสามโมงนะครับสามโมงเถอะ เนาะหนุ่ยเนาะ ประมาณสามโมงแล้วเรามาเนาะ
วนฝายประมาณสองชั่วโมง
อืมวนหาที่ตก นะครับก็บ่ได้ก็เลยตัดสินใจมาลงเนี่ยครับหมายคล้องแบบเนี้ยครับเพราะว่าหน้าฝายมันท่วมหมดแล้วครับน้ำน้ำมันท่วมครับอำเภอเวียงเชียงรุ้งจังหวัดเชียงรายนะครับ น้ำท่วมนะครับก็เลยมาแบบเนี้ยตามคลองเนี้ย หน้าฝายมันท่วมหมดละ นะครับเนาะ พี่น้องครับคลิปนี้กะมีผลงานมาฝากพี่น้อง ประมาณเนี้ยครับจุใจในเรื่องไส้ของปลา ไซส์แต่ละไซส์แต่ละตัวนี่โอ้โหเรียกได้ว่าแบบกำแน่นๆเลยครับ ตัวเล็กๆนี่กวนอยู่แต่ไม่ไม่ค่อยเยอะแต่เนี้ยคลองแบบเนี้ยผมว่ามันเป็นทีเด็ด เนาะหนุ่ยเนาะ ค่อนข้างที่จะที่เด็ดเลยครับคลองแบบนี้นะครับเนาะ อ่ะใครอยากมาไม่หวงหมายนะครับเข้ามาเลยคลองอ่าแม่สะกึน ก็เรียกว่าน้ำห่างหรือเปล่าน้ำแม่ห่าง
น้ำไม่แห้งน้ำไม่ลาว
น้ำแม่ห่างน้ำแม่ลาวนะครับก่อนที่จะเข้าเวียงเชียงรุ้งนะครับก็อยู่ประมาณบ้านดงป่าสัก
ก่อนถึงท่าทรายเชียงรายแลนด์
ก่อนถึงท่าทรายเชียงรายแลนด์เนาะ
เชียงรายแลนด์สอง
อ่าเชียงรายแลนด์สองนะครับ ถ้าใครแถวๆนี้ก็มามาได้นะครับแต่คนต่างจังหวัดก็คงจะยากหน่อย นะครับช่วงนี้น้ำมาน้ำหลากนะครับ ใครที่จะเข้ามาแถวแถวเวียงเชียงรุ้งเนี่ยแถวเชียงรายเงี้ยก็มีให้ตกกันตลอดช่วงนี้นะครับน้ำมาเยอะเนาะเอาพี่น้องครับจังไหนก็อย่าลืมฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับเนาะเอาไปใช้กันขอให้ได้ตัวกันทุกคนสำหรับเหยื่อห้าวยอก นะครับเหยื่อตกปลากดห้าวยอกนะครับมีตัวโดนสับรัวๆกันแน่นอน นะครับแล้วก็อย่าลืมด้วยคลิปนี้นะครับ ฝากแชร์ฝากไลค์ฝาก subscribe ด้วยนะครับขอบคุณที่เข้ามาติดตามกันด้วยนะครับ นะฮะยังไงก็กดติดตามกันไว้นะครับไปเจอกันที่ไหนแมตช์หน้าก็ ไม่พลาดแน่นอนถ้าใครติดตามกันไว้เนาะโอเคคลิปนี้ล่ำลากันไปก่อนนะครับขอบคุณน้าหนุ่ยด้วยมาเป็นเพื่อนนะครับผมนะล่ำลากันไปก่อนจนกว่าจะเจอกันใหม่แล้วกันนะครับออกมาทุกครั้งขอให้ทุกท่าน รอกลั่นคันโก่งทุกคนนะครับลำลากันแล้วเด้อ นะครับพอกันไหมครับคลิปหน้าครับน้องครับ เฮายอก
ทริปนี้ไม่เมา
<laughs>